นี่เป็นดอกแรกเลยที่ลินเคยเห็น ใหญ่ปานนี้ มันไม่ใช่แล้วนะเนี่ย มันไม่ใช่แล้วนะเนี่ย
ได้คือเก่านะคะ ดิฉันจะไปผัดกะเพรานะคะ
อ้าว มาเจอดงเห็ดมันปู เยอะเลย เห็นไหม นู่นน่ะ ข้างใน ยาวไปพุ้น พุ้น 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 แม่นเบิดเลย ลินมาได้เจอเห็ดผึ้งหวาน แต่ว่าลินมาเจอเห็ดปวกก่อน แต่ว่าบานหลายแล้วแหม เอาดอกประมาณนี้ เห็นไหม ลักษณะ
Good morning ค่ะทุกคน ให้ดูอากาศเช้า ตอนเช้า อากาศดี มื้อนี้อากาศดีดีเนาะ วันนี้วันหยุดแย่ วันอาทิตย์นะ มื้อนี้วันอาทิตย์ หยุด ลินหยุดวันอาทิตย์ แล้วก็วันจันทร์นะคะ ต่อไปลินจะมีวันหยุดวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ แต่ว่ามันก็จะมีสลับอาทิตย์กันไป ก็ช่วงนี้ได้งานเพิ่มอีกแล้ว ก็คือสรุปก็ได้ทำงาน 100% ทำงาน 5 วันเหมือนเดิมต่ออาทิตย์นะคะ แต่ว่าลินก็จะมีวันหยุดต่อกัน คือจะมีวันหยุดต่อกัน 2 วันอะไรเงี้ย คือพอดีวันนี้วันหยุดวันอาทิตย์ แล้วก็วันจันทร์เนาะ ก็คือหยุด 2 มื้อ พอดีว่าเมื่อ 2-3 มื้อที่แล้วฝนตก ก็คิดว่าเห็ดจะกลับมาอีกแล้ว ก็เลยเริ่มปฏิบัติการตามล่าหาน้องเห็ดกันดีกว่าวันนี้เนาะ ลินจะมีข่าวมาบอก คือช่วงนี้ประเทศนอร์เวย์เนาะ เมืองที่ลินอยู่นะ โควิดนะคะ โควิดกลับมาอีกแล้วนะคะ กลับมาอีกแล้ว มันจะเป็นแบบนี้ทุกปี ทุกปีในช่วงจะเข้าช่วง høst แล้วก็เข้าช่วง vinter ช่วงหน้าหนาวเนี่ย โควิดนะ โคโรนาเนี่ย ไวรัสตัวนี้จะกลับมาทุกปีเลย เกือบทุกปี ทุกปีอีหลีเนี่ย เป็นต่อกันมา 3 ปีแล้ว ช่วงนี้เขาจะเริ่มกลับมา แค่วันศุกร์ คืนวันศุกร์ที่ผ่านมาคืนเดียวน่ะ คนติดในเมืองของลินน่ะ 30 คนนะคะ 30 คนนะ ตรงเนี้ย ยิ่งในช่วงยุโรป ไอ้ประเทศยุโรป ประเทศนอร์เวย์เป็นประเทศเมืองหนาว มันยิ่งแบบว่า เชื้อมันจะอยู่ได้นานมาก มันก็เลยแบบว่า ช่วงนี้เห็ดก็ออก เราเข้าป่าหนีโควิดดีกว่า ไปเก็บเห็ดดีกว่าค่ะ เดี๋ยวไปแต่งตัว
มาเดินเดินเข้ามา ตอนนี้ลินมาแล้วนะ ลินมาในป่าแล้ว แต่ว่าลินมาเจอดงเห็ดปวกนะ เห็ดปวก เห็ดปวกฝรั่งนะคะ เป็นป่าเลยนะ ลินจะให้ดูนั่น แม่นเบิดนั่น ขาวๆ พุ้น ยาวไปพุ้น พุ้น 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 แม่นเบิดเลย ลินมาได้เจอเห็ดผึ้งหวาน แต่ว่าลินมาเจอเห็ดปวกก่อน แต่ว่าบานหลายแล้วแหม ลินก็เลยว่าเดี๋ยวลินจะเลือกเอาดีกว่านะ เลือกเอาดอกที่เขายังตุบๆ นะ พุ้นนะ แม่นเบิดเลยนะ ภาษานอร์เวย์ ไอ้เห็ดอันนี้ ภาษานอร์เวย์เขาเรียก rimsopp นะคะ rimsopp นะ หรือเห็ดปวกฝรั่งนั่นเองนะ เต็มเบิดเลย เสียดายเพิ่นบานเบิดแล้วแหม เห็ดชนิดนี้เพิ่นมักเกิดเป็นกลุ่ม ลินจะเลือกเก็บเอาดอกประมาณนี้ เห็นไหม ลักษณะ โอ้ย อันนี้ก็ยังได้บ่ ได้อยู่ดอกนี่ ได้อยู่ แล้วก็เดี๋ยวนี่เบิ่งดอกอ่อนๆ เพิ่นนะ
ริมซบ ได้สองดอก สองดอกนี่ได้อยู่ เอาไปลวก นั่งเบิ่งอีกก่อน จะได้เห็ด ว่าแต่ดอกนี้ได้บ่ฮะ น่าจะได้อยู่นะ เนี่ย นี่เห็นปะ อ่ะ ได้อยู่ ส่ำนี้พอกิน พุ้นน่ะ มาเจาะเบิ่งพุ้นน่ะ แม่นเบิดเด้อ อันนี้ได้บ่ฮะ ดอกบานส่ำนี่ เบิ่งก่อน โอ้ย ขาก็แข็งแล้ว เบิ่งดอกนี่เป็นจั่งใด ไม่ได้ดอกนี่ ข้างหลัง ได้ปะ ได้ขาเนาะ เอาไปซุปเนาะ สอนขาเพิ่น ได้ขาอยู่ดอก เอาอยู่ดอกนี่ ดงเห็ดปลวกฝรั่ง เห็ดปลวก ได้อยู่ เอานี่มาเจอเห็ดหนังไก่ เนี่ย โอ้ย เห็ดหนังไก่เห็นปะ ได้อยู่นะ พุ้นสองดอกหนึ่ง เดี๋ยวลินพาไปเก็บนะ อ่ะ เห็นไหม กำลังงาม เนี่ย มาเก็บตามตะกี้ สวยอยู่นะ อันเนี้ยบ่มีแมงเลย เห็นบ่ ขาสวยนะเนี่ย นะ โดนกินไปครึ่งหนึ่ง มื้อนั้นนั่น เก็บเห็ดไอ้หนังแกะไปมื้อนั้น ที่เราไปผัดกะเพราแซ่บๆ ลินใส่ห่อข้าวไปไหม น่ะเห็นปะ น่ะ หนังแกะ เพิ่นสิมีขนอยู่ข้างล่างเนี่ย เนี่ยเห็นปะ เฮาก็ไปขูดเอาขนนี่ออก เนี่ย ขูดเอาขนนี่ออกแล้วก็ไปเฮ็ดกิน แซ่บ มื้อนั้นลินเอาไปผัดกะเพราแซ่บ แต่ว่ามื้อนั้นลินได้อันหนังแกะ บ่แม่นหนังไก่ อันนี้มันหนังไก่ เนี่ย ถือว่าสวยนะ เพราะปกติถ้าลินเห็นนะ มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เนี่ยถือว่าสวยนะเนี่ย อันเนี้ย ขูดออกดูสิ หนึ่งดอก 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 ถ้าภาษานอร์เวย์เนี่ย ไอเห็ดอันเนี้ย ภาษานอร์เวย์เขาจะเรียก blekpigsopp นะ เป็นเห็ดชั้นดีอีกหนึ่งชนิด แต่ปกติตั้งแต่กี้ลินก็บ่ค่อยเก็บดอก พอมาลองกิน เพราะว่าบ่เคยกินอะนะ แต่รู้อยู่ว่ามันเป็นเห็ดกินได้ ถ้ามันหาสวยๆ ยากนะ มันลินก็เลยบ่ค่อยเก็บ โอ้ย งามอยู่เลยเนาะ เนี่ย ครั้งแรกเลยที่ลินเจอเห็ดหนังไก่ที่สวยนั่นนะ เพราะปกติเจอเนี่ย โอ้ย เละตุ้มเป๊ะมาก เนี่ยมีชุดแรกเลยที่เจอแล้วสวยอะ บ่มีแมงเลยเห็นปะ นะ มีเลย ขูดออกสิ ขูดเอาหนังเพิ่นออก แต่บ่รู้นะว่าเขาจำเป็นต้องขูดหรือเปล่า แต่ว่าในหนังสือนะ ในตำราน่ะ ฝรั่งเขาบอกว่าเขาให้แนะนำให้ขูดอันนี้ออกนะ ที่เป็นขนๆ น่ะนะ ก็เขาแนะนำมายังไงเราก็ทำตามนั่นแหละเนาะ มันได้บ่อะ ได้อยู่หรือเปล่า โอ้ย ขางามอยู่เด้ ขาแข็งเป๊กเลย โอ้ย งามอยู่เด้นั่น นั่น นั่น นี่อันนึง นั่นนะ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ได้หมู่หนึ่งเลยแหละ
สวยอยู่นะ
น่ะ
สวย สวยดีนะเนี่ย ดอกนี้ก็มีข้างๆ กันเห็นไหม เอา ได้อยู่
เจอเห็ดปวกอีกแล้ว โอ้ย ไหวบ่นี่ ขาได้อยู่ ได้อยู่ นั่นนี่ดอกหนึ่ง ได้อยู่ ดอกสวยๆ นี่ พุ้นดอกหนึ่ง จะไปเกิดอยู่ไกลแท้ อีพ่ออีแม่ เจ้าคือมาเกิดอยู่ไกลแท้นี่ นี่ <coughs> กำลังขึ้น โอ้ย กำลังพอกินเนาะ ดอกซ้ำนี่เนาะ แม่ ตาฮักแต่ นั่น <laughs> พอดีกินเลย ซ้ำนี่แกงแซ่บ
อันนี้คือเห็ดผึ้งหวานดอกแรกเลยนะเนี่ย ที่ลินเจอเนี่ยนะ โอ้ สวยด้วย ดอกใหญ่พร้อมนะ เนี่ย ขาสวยด้วย เอานี่ก่อน พอได้อยู่ ฝนเพิ่งตก อัน แดดบ่ทันได้มา อาทิตย์หน้าแดดมาหั่นล่ะ กลางอาทิตย์ ได้อยู่ สวยด้วย บ่มีแมงพร้อม
อ้าว มื้อนี้สิมาหมานเห็ดหนังไก่เด้อบาดนี่ นั่นน่ะ แม่นเบิดเด้อนั่น พุ้นน่ะ พุ้น ทางพุ้นก็มี มาเดี๋ยวลินพาไปเก็บ
แหม งามเด้อเนี่ย นี่นะ เป็นมื้อแรกเลยที่ลินมาเก็บเห็ดหนังไก่แล้วลินได้เห็ดงามนะ อีหลี ไปหานี่ไปเก็บไปเจอนี่มีแต่มุ่นๆ ทั้งนั้นเลย นี่ก็บ่ค่อยงามปานใด เนี่ย เห็นปะ สวยอ่ะ ไปผัดกะเพราพอดี ลินมีใบกะเพราอยู่ ใส่บักพริกเผ็ดๆ เนาะ นั่น เนี่ยได้ เห็ดหนังไก่ดิฉันเอง ว้าย เอสตะคอป เอสตะคอป นั่นอันหนึ่งนะคะ นี่อันหนึ่งนะคะ นี่อันหนึ่งนะคะ ว้าย คือเป็นอย่างสั้น หลุดออกมาเลยนะคะ นางกรอบเวอร์มาก งาม พอดีกิน อุ้ย อุ้ย เออ ดอกนี่ดอกบักใหญ่เลย พุ้นนะ นั่น นี่ดอกหนึ่ง นั่น เดี๋ยวลินพาไปเก็บก่อน เดี๋ยวจั่งมา เดี๋ยวจะมาตัดขาเพิ่นเนาะ เนี่ยเห็นไหม สองดอกนี่คืองามใช่ปะ เนี่ย อย่างสวยเลย เอาลินก็บ่ใส่ถุงมือฮะ สายไปแล้ว สายไปแล้ว สายไปแล้วครับพี่น้อง นี่ไง นี่อันหนึ่ง ว้าย พุ้นน่ะ ป่าบักหลาย พุ้น อยู่พุ้น นั่น อยู่พุ้นก็มี มีแต่อ่อๆ งามๆ แม่ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ลินเจอ ดอกงามๆ นะ อันนี้เอาปะ เอาโลดเนาะ ดอกส่ำนี้เนาะ นั่น ดอกน้อยๆ หลายก็บ่เอาละ บ่เป็นตากิน โอ้ย ดอกงามๆ อ่อๆ อยู่เลยนี่ เนี่ย เอาเห็ดหนังไก่ป่านี่คืองามแท้ พุ้น เพิ่นว่าจะขึ้นเลยเนาะ ว่ามันยามเพิ่นติ แม่นบ่ อ่ะ เห็นบ่ อุ๊บ เพิ่นติดใจซะแล้ว เพิ่นได้กินเห็ดหนังไก่อะ บ่เอาแล้ว อันน้อยๆ นี่ นั่น เอาไปร่วมกัน เอาไปร่วมกัน โอ้ย ช่างมาเอา ผัด โอ้ย เลยสิหัวเสียบ นั่นเห็นปะ ได้กลุ่มบักใหญ่เห็นปะ หนึ่งหมู่เลยนะคะ หนึ่งหมู่เลยนะคะ พุ้นนะ พุ้นนะ หลายนะ ตัดขาก่อน มื้อนี้บ่ได้เห็ดเผิ้ง แต่ว่าหมานเห็ดหนังไก่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เด้อ ได้คือเก่านะคะ ได้คือเก่านะคะ ดิฉันจะไปผัดกะเพรานะคะ นั่น เฮ้ย อันนั้นเพิ่นสิมีขนๆ จังซี้นะ บ่รู้ว่าเขาเจ้าขูดบ่นะ แต่ว่าลินขูดนะ เพราะว่าฝรั่งเพิ่นแนะนำให้ขูดนะ ลวกไก่ เห็ดหนังไก่ ขูดขนไก่ออกนะคะ สีเพิ่นสิออกเป็นเหลืองๆ จังซี้ งามๆ เออ ได้เห็ดหนังไก่งามเด้อมื้อนี้เด้อ อีหลี ซุเทื่อบ่ได้งามปานนี้เด้ เนี่ย ไปล้าง ไปล้างออกแล้วเขาก็ออก เป็นขนคือขนไก่ได้แล้วเนาะ แม่น่าแหละเขาเอิ้นเห็ดหนังไก่เนาะ อีหลีเด้ <laughs> คนไทยนี่ก็ โอ้ย สรรหามาเอิ้นเนาะ เก่งเนาะ คนไทยนี่แหม เห็นบ่ บ่งามอันนี้ อันใดสิเลิศเลอเท่าคนไทยในต่างแดน ดูทุกอย่าง หากินได้ซุแนวค่ะ ขอบรอก เอ้า มื้อนี้สิมาเห็ดหนังไก่อีหลีได้เห็นอีกแล้วไหม นี่ จุ่มหนึ่งพุ้น พุ้น อยู่พุ้นก็มี เอ้า เก็บ เฮาบาดนี้มีเก็บหยังก็เก็บ เก็บเห็ดตามฤดูกาล <laughs> เอ้า คือจั่งหลุดโปกออกมาจั่งซั้น มีคนอันมาเก็บเพิ่นติ มีจั่งใด มีฮอดทาก ว้าย บ่ได้แล้ว แมงกินเบิดละ เฒ่าแล้ว มองนี่บาดนี้เป็นจั่งใด ได้อยู่เด้อล่ะ นั่น อะ
ได้อยู่ ได้ออกโซไฮ ได้อยู่ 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 ก็สิเป็นแปลกๆ นะ เห็ดอันนี้นะ ข้างในพุ้นก็มี เดี๋ยวเล่นเอาวางไว้นี่ก่อน ได้อยู่นะคะ อ่ะ ก็ดอกเขาก็สิเป็นแปลกๆ จังซี้นะ เห็ดหนังไก่นี่นะ เนาะ นั่น เก็บเอา บ่ต้องตัดขา จะไปตัดอยู่บ้าน ได้หลายเติบแล้วเด้อ มื้อนี้หมาน หมานเห็ดหนังไก่ <laughs> ที่แรกอันก็ FC คอมเมนต์อันว่าให้ว่าเป็นหยังคือบ่เก็บ บ่จักเห็ดแซ่บว่าซั่น เพิ่นบ่เก็บ เพิ่นกินบ่เป็น บัดนี้เพิ่นไปลองกินอันเห็ดหนังแกะน่ะแหม เพิ่นติดใจซะแล้วบัดนี้ เห็นเห็ดหนังไก่ก็เก็บซะแล้วบัดนี้ มื้อเช้าอันโทรกลับบ้าน โทรหาพ่อกับแม่แหม แม่ถามว่าอัน เอ้า เป็นหยังอันเก็บไปอิหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ลูกเห็ดนั่น เบิ่งยามใดก็คือต้องไปเก็บเห็ด <laughs> เก็บไปหยัง แม่ว่าแต่อัน แม่ถามว่าเก็บไปขายติ ว่าซั่น ก็เลยว่า โอ้ย ก็บ่ล่ะ ลูกก็เก็บไว้ถ้ากินนี่ล่ะ ใส่ช่องฟรีซไว้ เอาไว้ถ้าแกงยามมันหน้าหนาวเนาะ บอกแม่แล้วว่า แม่แล้วก็หัว เบิ่งคลิปลูกสาวไปเก็บเห็ด <laughs>
เห็นหมู่นี่เห็นปะ อ่อนๆ น้อยๆ นี่ไหม นะ นะ ดิ้ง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  นี่ อย่างนี้ โอ้ย อันนี้น้อยโพด บ่เอาเพิ่นดอกเนาะ ได้อยู่ซ้ำนี่ อ้าว มาเจอดงเห็ดมันปู เยอะเลย เห็นไหม นู่นน่ะ ข้างในนู่น นี่ก็มี เห็นไหม นู่น เดี๋ยวลินจะพาไล่เก็บไปนะ
ไม่แห้งด้วยนะเนี่ย ไม่ว่ามันอยู่ชั้นใต้ดินนะคะ คุณเห็นไหมเนี่ย ถ้าไม่มอง ไม่เจอนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เขาจะฝังอยู่ตามหญ้าอย่างนี้นะคะ เขาอยู่ข้างในนู่นนะคะ คุณเห็นไหมคะ นั่นเห็นไหม งามเลย เขาอยู่ใต้ต้นไม้ โอ๊ย หล่น แห้ง อันนี้บ่เอา เอาอันนี้ดีกว่า เห็นปะ อุ้ย ขาดจ้อย งามพร้อมกัน ที่เห็นบ่ สองดอก เห็ดมันปู เจอเห็ดมันปู เห็ดมันปู งามแท้ ได้เห็ดอุปูอีปิดีดีมื้อนี้แหม อีหลี แม่ อุปูอีปิ เป็นตาฮักเห็ดมื้อนี้ เห็ดวันนี้น่ารักนะคะ เห็ดวันนี้อุปูอีปิมากเลยนะ เห็ดมันปูเริ่มมาอีกแล้วเด้อ เด้อ เด้อ เพิ่นได้ฝนน่ะ นั่น เห็นบ่ แม่ เพิ่นมาแข่งกันกับเห็ดหนังไก่ มาคู่กันเลยบาดนี้ แฝดพี่แฝดน้องนะคะ เหลืองกับขาวนะคะ มาคู่กันนะคะ เหลืองกับขาวมาคู่กันเลย ลินสิให้เบิ่งเด้อ สองกอนี่เด้อ ว่าเป็นธรรมดาเด้อ เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งเด้อ พุ้นน่ะ เห็นปะ เห็นดอก <laughs> ป้า ป้า ขออนุญาตกรีด ขออนุญาตกรีด มันใหญ่เกิน มันใหญ่เกิน เฮ็ดเติ่งเครื่องอยู่พุ้นน่ะ เบิ่งเด้อนั่น นี่เป็นดอกแรกเลยที่ลินเคยเห็น ใหญ่ปานนี้ มันไม่ใช่แล้วนะเนี่ย มันไม่ใช่แล้วนะเนี่ย พุ้นน่ะ เห็ดมันปูอีหยัง คือสิเป็นจังซั้น <laughs> เธอมายังไง ไปยังไง มายังไง นี่ อ่ะ วางไว้นี่ซะก่อน จะมาเบิ่งนี่ คู่กันนี่ อยู่ข้างกัน แม่ ดอกนี่ก็บ่ใช่ว่าน้อยนะ อ้อ สิเอาได้จังใดน้อบัดนี้ โอ้ย ลินย้านเพิ่นอัน ลินย้านเพิ่นหัก เพิ่นก็อยู่ข้างในแท้ ว้าย เอาได้บ่ เอาได้บ่ อยากให้เห็นเพิ่นเป็นดอกนะแหม เอาได้บ่ นั่น ได้อยู่ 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 โอ้ย บ่งาม แม่ โอ้ย เพิ่นคือเป็นขึ้นรา หมู่เจ้าเบิ่งสองดอกนี่ มันบ่แม่นธรรมดาเด้อนี่ มันบ่แม่นธรรมดาเด้อนี่ มันปูอะไรเนี่ย คุณเป็นสายพันธุ์อะไรคะเนี่ย มันไม่ใช่แล้วนะเนี่ย
เจออันเห็ดผึ้ง เอ้ย ไม่ใช่เห็ดผึ้งสิ เห็ดมันปูดงบักใหญ่มาหันเก็บเนาะ ลินได้หลายเติบอยู่เด้ ลินลืมเอาให้เบิ่ง เดี๋ยวลินสิให้เบิ่งก็ได้ว่าลินได้หลายส่ำใดนะ อันหัวฟูหมดเลย
นี่บ่แม่นได้หน่อยๆ เด้ นั่นน่ะ <laughs> มื้อนี้ได้แต่เห็ดแบบอ้อเยาะแอะแยะเนาะ เป็นตาฮักอยู่เด้ นั่น ได้หลายนั่นน่ะ เดินไปเดินมา เดินเล่นไปเดินมาได้อีหลี
มาเจอเห็ดหนังไก่สองดอกนี่คืองามแท้ เห็นไหม เบิ่งนั่น เห็นบ่ คืองามแท้ ขาวจุนพูน นั่นน่ะ นั่นน่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ งามเนาะ มันจะแซ่บแท้ แต่แกงแซ่บเนาะ งามๆ อ้าว พี้เพิ่นมาลี้อยู่พี้ก็มีอะ พุ้นน่ะ เอามีดจ่อเอาดีกว่า นี่ ว้าย เพิ่นไปอยู่ในฮากไม้พุ้นน่ะ เห็นบ่ เดี๋ยวๆ ตัดเอาเลย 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 เอา ตัดบ่ถืก เอา เฮ็ดจั่งใดสิได้บัดนี้ เอา ตาย น่ะ ว้า ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะ ก็ไปลี้อีหยังใน โอ้ย ไปฮ่มไม้พุ้นเนาะ ได้ นั่น อย่างงามเลย
เดี๋ยวยังไงมื้อนี้ลินขอปิดคลิปส่ำนี้เนาะ แต่ว่ามื้อนี้ลินสิแบ่งเป็นสองคลิปนะ จะเป็นคลิปเก็บเห็ด แล้วก็เป็นคลิปสาระเรื่องงานเนาะ เพราะว่ามีน้องๆ มี FC บางท่านที่อยู่ต่างประเทศ อยู่ประเทศนอร์เวย์นะ สนใจอยากจะรู้แนวทางการหางาน งานโรงงานอหย่างประมาณนี้ อย่างที่ลินเฮ็ดน่ะเนาะ ก็เลยจะมาแนะแนวทาง มาแนะนำวิธีการที่ลินเฮ็ดมา แล้วก็ลินก็ได้งานได้หยังจั่งซี้ ก็เลยอยากจะมาแนะนำน้องๆ เผื่อบางคนกำลังตกงาน หางานใหม่อหย่างประมาณนี้ ก็อยากจะมาแนะแนวทางเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ เผื่อมันจะเป็นประโยชน์เนาะ ให้คนไทยในต่างแดนนำกันนั่นล่ะนะ จั่งใดมื้อนี้ลินขอปิดคลิปส่ำนี้ ขอบคุณทุกคน ถ้ามีหยัง ถ้ามีเห็ดมีหยังออกมา ลินก็สิพาออกมาเก็บ แต่ถ้าบ่มีลินก็สิเฮ็ดคอนเทนต์อย่างอื่นไป เพราะว่าคิดว่าเห็ดก็เริ่มเจือจางไปแล้วล่ะ ก็สิพยายามเก็บให้มันได้หลายที่สุด ขอบคุณทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย